มีอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เชี่ยเกมนี้แม่งทำได้ดี คือ location ครับ
อืม
location ในเกมนี้เนี่ยด้วยความที่ว่า Ghost of Yotei มีการอิงสถานที่จริงจากในเกาะ Hokkaido แล้วเขาก็อิงสถานที่จริงที่มีอยู่ในชีวิตจริงค่อนข้างเยอะด้วยครับอ่ะ อย่างแรกเลยก็คือ ผมเนี่ยจริงๆอ่ะในเกมอ่ะมันมีมากกว่า10จุดที่แบบว่าเฮ้ยเขาค้นคว้าความเป็นจริงของสถานที่จริงมาแล้วเอามาใช้ในเกมนี้ได้ค่อนข้างแบบ ตั้งใจใส่มาดีอ่ะ จริงๆผมพบมาเยอะเยอะหลายหลายสิบจุดเลยนะครับแต่ว่าผมขอคัดมาแค่เฉพาะ10จุดแล้วกัน
อืม
คืองี้ครับ มันจะมีอุทยานชิโกสึ ซึ่งเป็นอุทยานแบบว่าเป็นแบบทะเลสาบที่อยู่ด้านหน้าของภูเขาโยเทนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในทิวทัศน์ที่สวยงามมาก ในเกมนะครับผมมันจะเป็นประมาณนี้
อืม
เดี๋ยวผมให้ดู ในเกมเนี่ยถ้าเราหากเราขึ้นไปมุมกว้างๆเนี่ย เราจะเห็นว่า ด้านหน้าภูเขาโยเทเนี่ยมันจะมีทะเลสาบใหญ่ๆอยู่นะ ซึ่งเป็นทะเลสาบที่ชื่อว่าทะเลสาบชิโกสึนะ เป็นวิวที่สวยงามมากเนี่ยประมาณนี้
อืม
ซึ่งในเกมในความเป็นจริงเนี่ย ก็คือมันเป็นหนึ่งในทะเลสาบที่อุทยานชิโกสึของจริงเป็นอุทยานที่อยู่แบบทะเลสาบที่อยู่หน้าภูเขาโยเทจริงๆเว้ย
อืม
เนี่ยแล้วของจริงเป็นอย่างนี้ คุณดู คือก็แบบ เขาก็พยายามนะหา
ก็ได้อยู่
location ที่แบบสอดคล้องกับความเป็นจริงมาแล้วก็มาใช้ได้ค่อนข้างสวยงามและดูดีทีเดียวเห็นป่ะ นะ แล้วยิ่งกว่านั้น ภูเขาโยเทเอง เขาก็แบบอุตส่าห์ไปหานะ ในเกมเนี่ยนะมันจะสามารถขึ้นไปบนยอดเขาโยเทได้เว้ย แป๊บนึงนะผมให้ดู นี่อันนี้
ในเกมขึ้นยอดเขายังไง
คือในเกมเนี่ยมันสามารถขึ้นยอดเขาภูเขาโยเทได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนึงนะ อันนี้ รูป อ่ะ คือผมอยากหามุมกว้างๆเพราะว่าแต่ฉากมันกว้างมากเว้ยมันอาจจะเห็นได้ไม่ทั่วอ่ะข้างหลังนะ คุณเห็นป่ะคุณเห็นแอ่งยอดภูเขาป่ะ คุณเห็นแอ่งยอดเขาป่ะนะข้างหลังเห็นป่ะ
อ่า อ่า
ซึ่งอันนี้คือยอดเขาโยเทเว้ยเราสามารถขึ้นไปได้
อืม
ซึ่งของจริง ก็ขึ้นไปได้เหมือนกัน นี่ ให้ดู ของจริงก็ขึ้นไปได้เหมือนกัน หน้าตาแบบนี้ นี่ คือเขาก็แบบ คือของจริงที่ขึ้นไปได้แล้วเขาก็อุตส่าห์แบบเอาของจริงมาแบบเราได้เห็นปล่องภูเขาไฟของจริงอยู่ตรงนั้นแต่ว่าในเกมเนี่ยมันเป็นหิมะ แต่ว่าของจริงเนี่ย คือ ในตามความเป็นจริงเนี่ยจะปีนขึ้นไปได้เฉพาะช่วงฤดูร้อนก็เลยจะไม่มีหิมะ
อืม อ๋อ ก็เลยเทียบยากหน่อยนึง
ก็เลยเทียบยากแต่ว่าเขาก็พยายามเอาแอ่งภูเขาต่างๆเนี่ยให้มันใกล้เคียงของจริงเว้ย ให้ดูเดี๋ยวนะ
อืม
คือเพราะเกมเนี่ยมันแบบมันเก็บมุมกล้องกว้างๆไม่ได้ไม่เท่าเว้ยมันก็เลยแบบว่าหามุมที่แบบว่าใหญ่ๆกว้างๆเท่ากันไม่ค่อยได้เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้คุณดู
อืม
ซึ่งก็แบบ คือตั้งใจทำออกมาดีนะเฉพาะตัวภูเขาอย่างเดียวนะก็คือแบบละเอียดละออตามชื่อเกม Ghost of Yotei ก็คือใส่ detail กับภูเขาเนี่ยค่อนข้างตั้งใจมากระดับหนึ่ง
อืม
หรือแม้แต่แบบเอาแม้แต่ทิวทัศน์ตอนที่อยู่ข้างหน้าภูเขาเนี่ยนะแบบนี้ ภาพเมื่อกี้นี้อันนี้ เนี่ยอย่างอันนี้เนี่ยก็คืออันนี้ภาพในเกมนะครับอันนี้ภาพในเกมนะ
อืม
ภาพในเกมเนี่ยคืออยู่ตอนอยู่หน้าภูเขาจะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งของจริงเนี่ย เราก็จะเห็นแบบนี้ อยู่ ดูดิ เนี่ย
อืม <laughs> เอามาใส่อย่างนี้เลยนะอ่าอ่าอ่า
เนี่ย เนี่ย คือโอเคจำนวนปริมาณหิมะเนี่ยแต่ในตามช่วงเวลาแต่ละฤดูกาลเนี่ยมันเท่ากันอยู่แล้วถูกป่ะ
อ่า อืม
ซึ่งแต่ก็คือเขาพยายามให้แบบถอด feeling ของภูเขาโยเทมาให้ได้มากที่สุด ซึ่งข้อนี้คนญี่ปุ่นชื่นชมกันมากมีสื่อญี่ปุ่นเขาแบบว่าลงคอนเทนต์ว่าแบบเอ้ยเนี่ยมีเกมที่แบบว่าถ่ายทอดบรรยากาศทิวทัศน์รอบภูเขาโยเทออกมาได้อย่างสมจริงสมจังเลยนะ ซึ่งมันออกมาดูดีมากในเกมนี้นะครับแล้วเนี่ยแบบมันตั้งใจอ่ะมันตั้งใจที่จะทำออกมาเนี่ย
อืม
ในเกมเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นป่ะ นะ ซึ่งอันเนี้ยก็คืออุทยาน ชิโกสึหน้าภูเขาโยเททำออกมาได้ดีประมาณนี้นะ แล้วมันยังมี location อีกจำนวนมากเลยที่แบบว่าอิงจากของจริงมานะ คืองี้ครับในเกมมันจะมีตาม map เนี่ยมันจะมีทะเลสาบต่างๆนานาหลายๆจุดเหมือนกัน มันจะมีจุดหนึ่งที่เป็นทะเลสาบวงกลมครับชื่อทะเลสาบว่าทะเลสาบคุตระ
อืม
ซึ่งทะเลสาบคุตระในของจริงก็มี
อืม
เป็นแบบนี้ นี่คือทะเลสาบคุตระของจริง ตัวนี้ในเกม
อืม
เนี่ย คือสเกลในเกมเนี่ยมันเน้นด้วยความที่ว่า ใน map ในเกมเนี่ยเขาไม่ได้สามารถทำ Hokkaido 1 ต่อ 1ได้ดังนั้นสเกลของจริงมันจะเล็กกว่า
อ่า
สเกลในเกมเนี่ยมันจะเล็กกว่าของจริงนะเราก็จะได้เห็นว่า นี่ทะเลสาบคุตระของจริงแต่ว่าในเกมก็จะเป็นทะเลสาบคุตระแบบเล็กลงหน่อยตะมุตะมินิดนึงนะประมาณนี้นะ
อืม
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะมีอันนี้ มันจะมีอุทยานที่ใช้ชื่อว่าอุทยานโจซังเค ไฮไลท์ของอุทยานนั้นอ่ะของจริงจะเป็นแบบนี้ครับนี่ จะเป็นแบบว่าเหมือนแบบทะเลสาบขนาดยาวแล้วก็รายล้อมด้วยป่าและภูเขา และไฮไลท์ของทะเลสาบเนี้ยจะมีเกาะกลางเกาะเล็กๆที่มีต้นไม้ที่มีใบไม้สีเหลืองตั้งอยู่ตรงเกาะกลาง เป็นหนึ่งในจุดที่สวยงามมากของการถ่ายรูป นี่คือภาพของจริงอุทยานโจซังเคนะครับ ซึ่งโจซังเคในเกมก็มีเว้ยใน location เดียวกันเลยแต่ว่าด้วยความที่สเกลของเกมเนี่ยมันจะต้องเล็กกว่าของจริง ดังนั้นเราจะได้โจซังเกแบบตะมุตะมิแบบนี้นี่
<chuckles>
นี่เป็นไง
<laughs>
คือในเกมอ่ะมันเป็นแค่แบบ
ดูน่ารักดีนะ
เกาะเล็กๆในแบบทะเลสาบเล็กๆแบบว่าตัวละครแบบตัวละครแบบมันเป็นจุดเล็กๆใน map เองอ่ะแต่ว่า เขากู้สาใส่ไว้ ดูดิ
<chuckles>
เหมือนแบบตอนผมมาดูจุดเนี้ยแบบเหมือนแบบว่าแม่จ๋าหนูอยากไปโจซังเกอุทยานแห่งชาติ นะแต่แม่ก็บอกว่าลูกจ๋าลูกเรามีโจซังเกที่บ้านแล้วนะอะไรเงี้ย
เกที่บ้าน <chuckles>
ก็คือเกาะเล็กๆนี้ตะมุตะมิตรงนี้เนี่ย
อืม
location นี้ก็มันก็ใส่ไว้ในเกมซึ่งแบบน่ารักดีว่ะอุตส่าห์ใส่เข้ามาด้วยนะ แล้ว
จินตนาการซะ <chuckles>
ใช่แล้วทีนี้
เติ มแต่งอืม <clears throat>
อ่ะอันนี้คือ map แถวแถวหน้าภูเขาโยเทมีแบบประมาณนี้ซึ่งก็อิงตามสถานที่จริงก็คือเนี่ยแถวแถว ทางใต้ของเมืองซัปโปโรใกล้ๆกับภูเขาโยเทเนี่ยก็คือ area นี้นะครับ อ่ะถัดไป area ต่อไปมันจะมี area ที่ชื่อว่าทุ่งอิชิการินะครับ ทุ่งอิชิการิเนี่ย มันจะมี ในเกมนะในเกมเนี่ยมันจะมีภูเขาที่ไอ้หน้ากากโอนี้เนี่ยมันไปตั้งปราสาทตรงนั้นเนี่ยประมาณนี้
อืม
ซึ่งทุ่งอิชิการิเนี่ย ในเกมเนี่ยเขาจะใช้ตั้งชื่อว่าอิชิการิ Castle แล้วก็เป็นแบบปราสาทบนภูเขาเว้ย ซึ่งอิชิการิ Castle เนี่ย ในความเป็นจริงเนี่ยไม่มีนะครับแต่ว่า
อืม
ในสถานที่จริงเนี่ยตรงนั้นนะครับมันก็มีภูเขา ใช้ชื่อว่าภูเขาว่าเอไทดาเกะนะครับเป็นภูเขาแบบนี้ นี่ ซึ่ง รูปร่างอาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่ตำแหน่งตรงนั้นนะมีภูเขาจริงๆ เพียงแต่ว่าในเกมเนี่ยเขาเปลี่ยนภูเขานั้นนะให้เป็นแบบที่ตั้งปราสาทแบบหน้ากากโอนิปราสาทตัวร้ายประมาณนั้น แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยเขาก็มีภูเขาอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน ก็เรียกได้ว่าเกมเขาก็เลือกภูเขาบางจุดเนี่ยเปลี่ยนภูเขาตรงนั้นเนี่ยให้แบบเป็นเหมือน dungeon เป็นสถานที่ที่ใดที่หนึ่งเพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ยซึ่งก็ ก็มีความพยายามที่จะ ทำให้ภูมิประเทศมันยังอิงความเป็นจริงอยู่ก็คือตรงนั้นนะมีภูเขาแต่ว่าในเกมเนี้ยเขาก็ตั้งใจให้เอ้ยเป็น
อืม
area ของบอสละกันเป็นสถานที่ที่แบบบอสแม่งตั้งปราสาทตั้งฐานทัพตรงนั้นอะไรเงี้ย นี่ก็เป็นภูเขาที่ใช้ชื่อว่าภูเขาเอไตดาเกะ
อืม
นะ และใน area ใกล้ๆกันเว้ย ตรงนั้นเนี่ยนะ มันมี เมือง Otaru อยู่ เมือง Otaru เนี่ยเป็นเมืองท่าที่มีชื่อเสียงมากแห่งหนึ่งของ Hokkaido นะครับ ตรงนั้นเนี่ยมีซีฟู้ดอร่อยๆขายอยู่เยอะมากแล้วก็เป็นเมืองท่าที่เนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยเป็นแบบนี้นี่ Otaru ตรงนั้นเป็นแบบนี้นะเป็นอ่าวที่สวยงามแล้วก็เป็นืเมืองที่แบบ
อ ม
สวยงามมากนะ ซึ่ง บริเวณนั้นในเกม มันก็เป็นอ่าวและเป็นเมืองท่าเว้ย
อืม
แต่ด้วยความที่ว่า ฉากมันจะต้องเล็กกว่า เราก็เลยจะได้เหมือนเราก็จะได้ Otaru at home
นะ
เป็นท่าเรือเล็กๆแบบนี้
หรือสมัยก่อนมันก็เป็นแบบนี้ก็ไม่น่าเป็นไปได้ใช่ปะ
แต่สมัยก่อนก็คงเป็นแบบนี้เหมือนกัน
อ๋อ
แต่เขาก็อุตส่าห์ให้ตรงเขาก็ยังพยายามให้ตรงนี้เป็นเมืองท่าเว้ยเป็นเมืองท่าเล็กๆใน area ตำแหน่งเดียวกับที่ตรงกับเมือง Otaru เลยเว้ย
อืม
ดูดิ น่ารักว่ะ คือแบบเนี่ย Otaru ของจริง ส่วนนี้ Otaru at home เล็กๆ แต่ก็คือ area เนี่ยคือตำแหน่งของ Otaru เลยเว้ย ก็แบบ ตั้งใจทำดีว่ะ ผมมาดูแล้วก็น่ารักดีเว้ยอุตส่าห์ให้แบบว่าตรงนี้แล้วใน area เนี่ยเขาก็เรียกว่าอะไรนะ Otaru port มาก็มาถึงก็คือมี port จริงๆแต่ก็แบบเล็กๆอะไรประมาณเนี้ยตะมุตะมิดี คือ
อืม
Hokkaido ในเกมเนี่ยมันเป็น Hokkaido แบบย่อส่วนก็คือแบบ เส้นทางภูมิประเทศต่างๆเนี่ยภูเขาตรงนี้ใน Hokkaido ก็มีภูเขาในเกมก็ใส่เป็นภูเขาจริงๆแต่ว่าด้วยความที่สเกลมันเล็กกว่าเขาก็จะหดสเกลลงแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของลักษณะภูมิประเทศตรงนั้นนิดหน่อยแต่ว่าก็คืออิงจากความเป็นจริงอยู่ดีนะครับ หรือตรงนี้ มันจะมีเข้าไปแบบทุ่งหญ้ากว้างๆซึ่งเขาใช้ชื่อทุ่งหญ้านั้นนะว่าแบบทุ่งหญ้าฮุลานุยฮุลานุยเนี่ยเป็นภาษาไอนุซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาใช้เรียก ฮุลานุยว่าฟุลาโนะนะครับ
อืม
ทุ่งนั้น มีลักษณะเป็นแบบนี้นี่ ฟุลาโนะเนี่ยจะเป็นแบบทุ่งหญ้าที่แบบว่าทุ่งหญ้าเขียวที่มีทั้งสีเขียวสีเหลือง อย่างสุดลูกหูลูกตาเลยแล้วก็ลายล้อมด้วยภูเขา เอกลักษณ์ของทุ่งฟูลาโนะเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วคุณมาดูฟูลาโนะในเกมเว้ย ซึ่งแบบ โอ้โห คือแบบนี้ นี่คือฟูราโนะในเกม
อืม
ก็คือ
อืม
ถอด mood and tone มาได้แบบ ไอ้เชี่ยก็ feeling เดียวกันน่ะ
โอ้โหอืม
เออเขาก็ feeling ก็พยายามอิง feeling มาให้ใกล้เคียงอยู่นะ เห็นว่า
ได้ได้อยู่ได้อยู่
เออ เนี่ยอันนี้คือ area เดียวกัน แล้วเขาก็พยายามให้มันออกมาเป็นแบบมีภูเขาที่รายล้อมทุ่งโล่งที่มีทั้งสีเขียวและสีส้มเหมือนกัน ซึ่งแบบ
อืม
มันดูดีอ่ะมันก็แบบออกมาสวยงามดีสวยงามดีแล้วทีนี้ที่ทุ่งฟูราโนะเนี่ย มันจะมีภูเขา ที่สูงมากๆภูเขาหนึ่งนะครับผมใช้ชื่อว่าภูเขา อาซาฮิดาเกะ ภูเขาอาซาฮิดาเกะเนี่ยเป็นภูเขาที่สูงดังนั้นน่ะยอดเขาของเขาเนี่ยจะมีหิมะปกคลุม แต่จุดเด่น ที่ยังไงก็ต้องมีก็คืออาซาฮิดาเกะเนี่ยจะเป็นภูเขาที่แบบว่าเหมือนมีแอ่งตรงกลางคุณเห็นป่ะนี่คือภาพถ่ายของจริงนะ เนี่ยอาซาฮิดาเกะ
อืม
เห็นป่ะภูเขาที่มีแอ่งตรงกลางประมาณนี้นะครับ
อืมอืม อ่ะ เหมือนไอ้ยอดเขาโยเตอะ
แต่ว่าแอ่งของแอ่งอาซาฮิดาเกะเนี่ยแอ่งมันจะใหญ่กว่า
อืม
แอ่งมันจะใหญ่กว่าเหมือนแบบเหมือนเป็นรอยแตกใหญ่ๆลาดลงมาเห็นป่ะ
อืม
ในเกม เขาก็มีอาซาฮิดาเกะที่มีแอ่งแบบเดียวกันเว้ยเขาก็ปั้นออกมาได้แบบaccuracy เต็มร้อยอยู่อ่ะเนี่ย
<laughs>
เหมือนว่าแอ่งแรงต่างอะถูกต้องเลยเว้ย
เออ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 ได้อยู่ได้อยู่
เนี่ยอันนี้คือในเกมนะครับ
เออ
แล้วก็ของจริงเป็นแบบนี้แล้วคือคุณดูโทนสีของต้นไม้ของอะไรเนี่ย เขาแบบเขาก็ research มาดีอ่ะตั้งใจทำออกมาให้มันใกล้เคียงของจริงมากที่สุดเท่าที่เขาทำได้ดูดิเห็นป่ะ
อืม
ประมาณนี้ประมาณนี้เห็นไหม นี่ นะ อ่ะ ต่อไป
อืม
นะ ข้ามมาที่ map ข้ามมาที่ map หิมะบ้าง ใน map หิมะเนี่ยมันจะมีจุดจุดหนึ่งเว้ยซึ่ง ตอนที่ผมเล่นน่ะมันเป็นประมาณนี้นะ ตอนผมไปถึงอ่ะ มัน แป๊บนึงนะผมขอย่อรูป
อืม
อ่ะตอนไปถึงเนี่ย มันจะประมาณว่านอกฝั่งทะเลเนี่ย เห็นภูเขาอยู่เว้ยนอกทะเล เนี่ย เห็นภูเขาตั้งอยู่นอกทะเลเลยซึ่งแบบเชี่ยอะไรวะเนี่ย หรือแบบว่าตอนที่ไปหาจุดที่แบบเห็นภูเขาชัดเจนเนี่ยไอเนี่ยคือนอกชายฝั่งทะเลเว้ย นี่คือแบบอยู่สุดขอบทะเลแล้วนะ
อืม
หน้าผาข้างหน้าเป็นหน้าผาทะเลแล้วนะแต่ไกลออกไปแม่งมีภูเขาอยู่ ซึ่งแบบเฮ้ยชื่อภูเขาอะไรวะ What is that ภูเขาอีหยังวะนะ ก็งงๆอยู่ว่าคืออะไรนะ ผมก็เลยแบบไป Google Map ดู ตำแหน่งนั้นมันเป็นแบบนี้ครับ นี่ คือเราอยู่ตรงตำแหน่งเนี่ยประมาณวักกะไนคือตำแหน่งที่เราอยู่ในภาพเนี่ยคือตำแหน่งที่เขียนว่าวักกะไน
อืม
แถวๆนี้
อ่ะ
แล้วเราก็หันออกไป
อยู่บนบนกลางบน
ทางตะวันตก
อืม
เห็นเขาว่าลิชิริฟูจิป่ะ
อ่ะเห็นทางซ้าย
ลิชิริฟูจิเนี่ยเป็นเกาะที่อยู่ใกล้ๆกับ Hokkaido และเป็นเกาะที่แบบว่ามีภูเขาที่
อ่ะ
สูงมากลูกหนึ่งอยู่เว้ย เนี่ยถ้าเราดู Google Map 3D จะเป็นแบบนี้ แล้วพอเราไปดูภาพถ่ายของจริง มันเป็นแบบนี้ครับ นี่ ซึ่งแบบเฮ้ย พี่ก็ทำการบ้านมาอยู่นี่
อืม
เนี่ย พี่ก็ทำการบ้านมาดีอยู่นะ คือแบบว่าออกนอกฝั่งวักกะไนแล้วจะเห็นยอดเขา
<chuckles> อืม
ที่อยู่เกาะลิชิริฟูจิอ่ะ
จริงจริงจริง
เนี่ย
เออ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 
พี่ก็ทำการบ้านมาดีอยู่นะเห็นว่า
เกือบเหมือนเลยอ่ะ อืมเกือบเหมือนเกือบเหมือน
เออ ใกล้เคียงก็คือทำออกมาพยายามให้มันใกล้เคียงแหละแต่ก็แบบก็ดูแล้ว คือเอาง่ายๆคือถ้าหากว่าไปถึง location ตรงนี้แล้วถ้าหากว่านอกฝั่งนอกทะเลไปแล้วก็ทำเป็นทะเลเฉยๆอ่ะไม่เห็นไอ้ภูเขาเนี้ยก็จะไม่ตรงความจริงไง เพราะความเป็นจริงมันมองเห็นไง
ใช่
ซึ่งก็แบบ ผม happy ที่เขาไม่พลาดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ดีว่ะ
อืม
ซึ่งก็แบบดูดีดูดีทีเดียวนะครับดูดีทีเดียวเนี่ย
แต่บอกไม่ต้องไปแล้ว Hokkaido <chuckles>
ถึงบอกว่าเกมเนี้ยมันแบบคุณสามารถ อะไรนะ Hokkaido at home อ่ะ จริงๆ
<chuckles>
Hokkaido แบบว่าใกล้ คุณสามารถแบบทัวร์ Hokkaido แบบ at home เล็กๆน้อยๆง่ายๆได้จากตรงนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็โอเคน่ารักดีน่ารักดีนะครับ
อืม
ทีนี้อ่ะเราข้ามมาอีก map หนึ่งนะ map ที่เป็น map ซากุระนะ ก็คือเราจะได้เห็น ที่ผมแปะเมื่อกี้นี้นี่ ปราสาทมัตสึมาเอะ
อืม <chuckles> อ่าอ่า
อันนี้คือในเกมนะครับ
อ่า
ส่วน ของจริงคือแบบนี้ นี่ ไอ้เหี้ย
โอ้ได้อยู่
ก็ได้เลยนะก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
คืองี้ครับอ่ะชื่อเสียงของปราสาทมัตสึมาเอะเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือเป็นปราสาทที่ปลูกต้นซากุระไว้เยอะมาก ฉะนั้นเนี่ย ปราสาทมัตสึมาเอะในเกมเนี่ยเขาก็เลยแบบเป็นปราสาทที่รายล้อมด้วยซากุระ หรืออย่างบางมุมเนี่ยถ้าเราหากว่า มีมุมอื่นที่แบบมุมสวยๆเนี่ย มุมไกลๆหน่อยเนี่ยก็จะได้มุมแบบประมาณอย่างนี้เห็นป่ะ ก็จะได้มุมสวยอลังการแบบนี้แต่ว่าในของจริงเนี่ยเราก็จะ มันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ เนี่ยถ้ามาไกลมุมไกลๆหน่อยก็จะเป็น feeling ประมาณนี้อะไรเงี้ย คือมันเป็นปราสาทที่ไม่ใหญ่ครับเพราะว่ามัตสึมาเอะที่มาปกครองเกาะเอโซหรือเกาะญี่ปุ่นเนี่ยเกาะ Hokkaido เนี่ยก็จะไม่ใช่แบบไม่ได้มาแบบ full ปราสาทอลังการเหมือนปราสาทโอซาก้าหรือปราสาทฮิเมจิอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็เป็นปราสาทที่ขึ้นชื่อว่าปลูกซากุระไว้รายรอบแล้วก็เป็นปราสาทที่มีความสวยงามนี่
อืม
ประมาณนี้เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยของจริงกันในเกมก็เขาพยายามทำออกมาดูดี แต่มีข้อเดียวครับข้อเดียวเลยที่ ติดขัดก็คือตำแหน่งปราสาท
อืม
มันไม่ตรงกับความเป็นจริง
อืมเพราะอะไรก็ไม่รู้เนาะ <chuckles>
เท่าที่เข้าใจนะครับผมคืองี้
อ่า
ผมจะอธิบาย คือนี้ครับอ่ะใน map นั้นนะครับผมใน map นั้นเนี่ยใน map ในเกมนะในเกมเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า map หาดโอชิมะ และหาดโอชิมะเนี่ยเขาใช้พื้นที่ของอ่าวฮาโกดาเตะเป็น
อ่า
area หลัก ซึ่งทำให้เหมือนกับว่ามันเป็น area ที่ประมาณว่ามีพื้นที่ราบแล้วรายล้อมด้วยภูเขาประมาณนี้คุณเห็นป่ะจากภาพ Google Map นะ
อืม
แต่ว่าไอ ปราสาทมัตสึมาเอะของจริงเนี่ย มันอยู่นู่นมันอยู่ติ่งข้างล่างนี่ ของจริงนะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าในเกมเนี่ย ด้วยความที่ว่าเขาอยากให้มันไปอยู่ใน location อย่างเจ๋งเนี่ย เขาก็เลยย้ายปราสาทมัตสึมาเอะเนี่ยมาที่ฮาโกดาเตะแทนเว้ย
อืม
มันก็เลยแบบว่าอันเนี้ยก็คือเป็นเขาเปลี่ยน location ของปราสาท ให้มาอยู่ตรงนี้แทน จุดเดียวที่ไม่ตรงความเป็นจริงแต่ว่าบรรยากาศโดยรอบเนี่ยถือว่าก็โอเคถือว่าอ้างอิงมาได้ดีแล้วคุณดูบรรยากาศว่าพอมันย้ายมาที่อ่าวไอ้ฮาโกดาเตะแล้วเนี่ยมันได้ feeling นี้เว้ยดูภาพนี่ภาพในเกม นี่ ถ่ายจากบนเขามาเป็นแบบนี้นี่ มันก็สวยงามถูกป่ะมันก็ตั้งอยู่ใน location ที่แบบว่า
อืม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 ได้ได้ได้โอ้
ดูแล้วแบบอุ้ยตื่นตาตื่นใจเมื่อเรามองเห็นภาพปราสาทมัตสึมาเอะในเกมจากระยะไกล
ใช่ใช่
เพราะถ้าหากว่าปราสาทนี้ไปอยู่ที่
อืม
location เดิมเนี่ยมันก็จะไปตั้งอยู่มุมอื่นที่มันไม่ได้อยู่ในอ่าวทะเลตรงนี้ไงเพราะ story เนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าไอ้พวกไซโตเนี่ยยกทัพเรือมาโจมตีปราสาทนี้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ location มันก็จะได้เหมาะสมกับการแบบ เขียนเนื้อเรื่องเกมขึ้นมาได้ซึ่งก็ดูออกได้ว่าเขาจงใจที่จะย้ายปราสาทนี้มาตั้งตรงนี้
อืม
ก็เลยถือว่าโอเคนะ ฉะนั้นภาพนี้ก็คืออีก location หนึ่งของ ที่เขาอิงตามความเป็นจริงก็คือ ภูเขาฮาโกดาเตะครับ
อืม
มุมนี้คุณเห็นเนี่ยมุมนี้เป็นอ่าวแบบนี้
อืม
ซึ่ง ของจริง ก็อ่าวแบบนี้เป๊ะๆเลย
อืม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 เหมือน
นี่เลยคือวิวจากภูเขาฮาโกดาเตะในเกมกับวิวจากภูเขาฮาโกดาเตะของจริง ถือว่า อ่ะทำการบ้านมา ใช้ได้เห็นป่ะ
เหมือนอยู่เหมือนอยู่
ใช้ได้ใช้ได้แล้วที่เจ๋งกว่านั้นก็คือ จากภูเขาฮาโกดาเตะตรงนี้เนี่ยลักษณะของอ่าวมันเหมือนกับว่ามันจะเป็นแบบ ช่วงแคบช่วงแอ่งช่วงเว้าของแผ่นดินที่ทำให้แบบว่ามันติดทะเลใกล้ๆกับทะเลสองฝั่งซ้ายขวาเห็นป่ะ
อืม
นะ ซึ่งในเกม ก็ต้องขออภัยที่มุมกล้องมันเก็บภาพสองฝั่งมาไม่ได้แต่ว่า ภาพเมื่อกี้นี้ที่เห็นปราสาทอยู่ทางซ้ายเนี่ยหันมาทางขวาก็เห็นทะเลเว้ย
อืม
เนี่ย ไอ้ภาพเมื่อกี้นี้อ่ะภาพเมื่อกี้นี้ฝั่งหันซ้ายเนี่ยเห็นปราสาทอยู่ตรงนี้กับทะเลฝั่งซ้ายเห็นป่ะ
อ่ะ
แล้วพอเราหันขวา ภาพเดียวกันนะอันนี้หมายถึงว่าแอเรียเดียวกันนะหันขวา ก็เห็นทะเลเว้ย
โอ้
ในเกมก็ตั้งใจทำออกมาให้แบบ คือมาฮาโกมา
อืม
โอ้แม่จ๋าหนูอยากไปภูเขาฮาโกดาเตะ
<laughs>
ไม่ต้องลูกเราปีนภูเขาฮาโกดาเตะได้ใน Ghost of Yotei
เวรกรรม
จริง คุณสามารถเห็นวิวแบบเนี้ยวิวแบบวิวกระเช้าฮาโกดาเตะ ที่ ถ้าเป็นวิวของจริงเนี่ยคุณจะได้แบบเห็นเนี่ยเห็นอย่างนี้เนี่ย ภาพเมื่อกี้แบบเต็มๆที่นั่งกระเช้าภูเขาฮาโกดาเตะ
อืม
นะเห็นแบบนี้ซึ่ง โอ้เห็นวิวนี้เป็นวิวเมืองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่เป็นไรคุณยังไม่อยากเห็นเมืองคุณเห็นเป็นวิวธรรมชาติ
อืม
จากในเกม Ghost of Yotei ได้ นี่
อืม
เนี่ยอ่ะจริงๆสองภาพนี้มันต่อกันคือผมไม่สามารถแคปให้มันอยู่ในภาพเดียวได้เพราะว่า
<laughs>
มันยาวเนี่ย
อ่ะ
อ่ะเนี่ยประมาณนี้ถ้าสมมติต่อกันเนี่ยประมาณนี้เลยเนี่ย เราๆนี้
อืม
ดู เนี่ย ก็คือเห็นสามารถเห็นช่วงเว้าของทะเลของไอจากภูเขาฮาโกดาเตะได้เหมือนของจริง มันก็เลยแบบ
เหมือนจริง
เนี่ยนี่คือสิ่งที่แบบเกมทำออกมาแล้วมันแบบ ผมพอไปวิ่งตาม location จริงๆพวกนี้แล้วรู้สึกมันประทับใจที่เกมเขาตั้งใจทำออกมาแบบนี้แล้วมันออกมาเอ้ย มี location เล็กๆน้อยๆที่เขาเก็บมาครบถ้วนดีจริงๆ แล้วมันมีอีกจุดหนึ่งที่เกมยังไม่ได้พาไป เช่นตรงนี้ครับ นี่ แผนที่ในเกมเนี่ยมันจะแบบว่าคือ area มันจะมี area ที่ไม่ได้ไปในเกาะ Hokkaido เนี่ยเยอะนะแบบว่ามันจะกั้นเป็น
อืม
area แล้วแบบว่าผ่านจุดนั้นปุ๊บแล้วก็คือตัวละครจะข้าม cutscene แล้วก็ข้ามพื้นที่นั้นไป ในแผนที่ตรงนี้มันจะมีจุดที่เรียกว่าทะเลสาบโทยะอยู่ตรงนี้คุณเห็นป่ะในภาพ
อืม อ่ะ
ตรงนี้จุดขาวๆนี่ก็คือผู้เล่นมาไม่ได้ครับเป็นจุดที่แบบตัวละครจะข้าม
อืม
area นี้ไปเว้ย
เอาจากนั้น
แต่ว่า ของจริงเนี่ย มันก็คือในแผนที่เนี่ยมันก็มีของจริงอยู่แล้วก็ในแผนที่ในความเป็นจริงเนี่ยก็คือมีทะเลสาบโทยะอยู่ตรงนี้จริงๆตามแผนที่คุณดูนี่เห็นป่ะ
อ่า
Lake โทยะเนี่ย location เดียวกันครับเนี่ยประมาณนี้ เหมือนกันเลยเห็นป่ะ
อืม
นี่ point ก็คือ ในเกมอ่ะ มันทำโมเดลทะเลสาบนี้ไว้แล้วเว้ย
เอ้า
คุณสามารถเห็น
ไม่ทันหรือไง
Lake โตยะทะเลสาบโทยะได้จากตอนที่คุณปีนขึ้นไปบนยอดเขาโยเท แล้วมองลงมาในทิศทางนั้น แต่ว่าไอ้ Lake โตยะนั่นน่ะมันจะโดนบังด้วยเมฆจางๆผมไม่แน่ใจว่าคุณพอมองเห็นภาพนี้นะผมขยายเต็มที่แล้วคุณจะเห็นทะเลสาบที่มีเกาะตรงกลางเว้ย
อ่าอ่า อ่าอ่า
จากตรงนี้ ซึ่งโมเดล
อ่าเห็นเห็นเห็นแล้ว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 
ใช่โมเดลมันปั้นไว้แล้วแต่ว่าในเกมเราจะไม่ได้ไปตรงนั้น
เออ ลบหมด
แต่โมเดลมันปั้นไว้แล้วเว้ย
เออ
ซึ่ง ไม่แน่ว่า จะเป็น DLC หรือเปล่า
อ๋อหวังว่าเป็น
เพราะว่า
DLC อยู่เนาะ
ตอน Ghost of Tsushima นะครับผมก็คือเกาะซึชิมะเนี่ยมันมีเกาะใกล้ๆคือชื่อเกาะว่าเกาะอิคิ แล้วเกาะอิคินั่นน่ะ
อ๋อก็อีกที่เป็น DLC
ตามประวัติศาสตร์เนี่ย มองโกมันยึดทั้งเกาะอิคิแล้วก็เกาะซึชิมะแต่ว่าในเกมตอน Ghost of Tsushima เกมหลักเนี่ยเราจะอยู่กับเกาะซึชิมะอย่างเดียวแล้วก็เขาก็ทำ
อืม
DLC เป็นประมาณว่าเราเดินทางไป ยึดเกาะอิคิคืนอะไรเงี้ยเป็นอีกเนื้อเรื่องอีก
อืม
part นึงขึ้นมาเป็นอีกเกาะนึง ทีนี้เนี่ยใน Ghost of Yotei เนี่ยมีอีกหลาย location ที่บนเกาะ Hokkaido เนี่ยที่เกมยังกันพื้นที่ไม่ให้เราไปเว้ย
อืม
แล้วมันมี location หลักที่แบบว่าอุทยานทะเลสาบโทยะเนี่ยที่แบบ มึงปั้นโมเดลไว้แล้วแล้วมีเป็นภาพลางๆบนแผนที่แต่เกมไม่ได้พาไป ผมก็เลยคิดว่าarea นี้เนี่ยก็คือน่าสนใจว่าเป็น DLC ไหมนะในอนาคตมีหรือเปล่านะอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าเขาจะพาไปไหมเพราะว่ามีหลาย location ในเกาะ Hokkaido ที่เกมยังไม่ได้พาไป
อืม
เนี่ยแหละ นะนี่คือส่วนหนึ่งที่ผม เก็บรายละเอียดมานะมันไม่ทั้งหมดนะเว้ยเพราะบอกเลยว่ามีอีกหลายจุดในเกาะใน
เยอะจัด
map เกมนี้ที่อิงจากสถานที่จริง แล้ว แบบพยายามที่จะแบบสอดคล้องกับความเป็นจริงอยู่มากระดับหนึ่ง แต่นี่ผมเก็บมาแค่แบบประมาณ10 location นะครับให้ได้ดูกันว่าเนี่ย Ghost of Yotei มันเป็นเกมที่ตั้งใจทำเว้ย แล้วมันไม่ใช่เกมที่แบบว่าเอ้ยเราเคยทำ Ghost of Tsushima แบบนี้มาแล้วก็คือเป็น more of the same ของ Ghost of Tsushima
อืม
ไม่ใช่ ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นชั่วโมงเนี่ยคือนี่คือสิ่งที่ Ghost of Yotei มี มันเป็นแบบนี้นะครับ
อืม
ฉะนั้น นอกจากเกมที่เล่นจบ และ plat ได้แบบขนาดผมเล่น OA ยัง plat ได้ใน70ชั่วโมง ถ้าคุณแบบเล่น enjoy มาผมว่าใช้เวลาในเกมนี้ไม่ได้เยอะมากมายอ่ะคุณสามารถ enjoy กับเกมแล้วก็เก็บภาพสวยๆแล้วก็สนุกกับเกมได้มากเพียงพอแล้วก็สัมผัส
อืม
ประสบการณ์ที่แตกต่างจาก Ghost of Tsushima ได้นะ